ก็มาตามสัญญานะคะ ว่าจะมา ตัดดอกไม้นะทำคลิปดอกไม้ ให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ว่าดอกไม้ที่คุณอาทำเนี่ยเป็นดอกกุหลาบที่ทำกรอบรูปนะคะ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่กรอบรูปนี้นะคะ แต่เป็นกรอบเพราะว่ามันใหญ่ ไม่มี ขาตั้งกล้องไม่มีนะคะ มันมันหักมันก็เลยจะจะถ่ายแบบ ซูมที่โต๊ะไม่ได้ก็เลยต้องใช้วิธียกนี้นะคะ อ่ะโอเคนะ วันนี้สัญญาว่าจะทำคลิปวิธีการทำดอกไม้ง่ายที่สุดนะ ให้ให้ดูนะ ให้เพื่อนดูแล้วก็เอาไปทำตกแต่งห้อง แล้วก็สามารถเอาไปสอนเด็กๆ แล้วก็ทำงานกับลูกๆได้ เมื่อที่ได้ตรงนี้คุณอาอัดแล้วเมื่อกี้แล้วก็มันไม่ติดก็เลยมาอัดซ้ำ โอเคนะ เราก็จะทำเนี่ยดอกไม้ นะ ง่ายๆนะ ว่าจะทำยังไงถึงได้เป็นกุหลาบ เนี่ย นะคะ เนี่ยง่ายๆเลย อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีกระดาษกรรไกรแล้วก็ กาวนะคะ กาวสำหรับคุณอาใช้ใช้กาวปืนนะคะ เพื่อความรวดเร็ว เพื่อนๆหลายคนที่ไม่มีอาจจะใช้กาวละกาว ที โอ เอ ก็ได้ค่ะ กาวลาเทคนะคะ เอาสีส้มนะคะ มันมีอยู่แล้วสีแดงเนาะ อ่านี่เอาสีส้มเนี่ย เราจะใช้กระดาษ สองหน้านะคะ ถ้าเป็นดอกใหญ่เราก็จะใช้ ใช้หนึ่งแผ่นนี้เลยไม่ต้องพับ แต่นะคุณอาจะใช้จะพับนะคะ จะไม่เน้น ไม่เน้นใหญ่นะคะ เนี่ยเพื่อจะได้ทำหลายๆครั้งให้เพื่อนๆดู เนี่ยเราก็จะพับสองอัน นะคะ พับทบเราก็จะได้หนึ่งสองจะได้สองดอกนะ เราก็จะตัด เราจะวาดใครที่ไม่ถนัดเอาวงเวียนนะคะ มาวาดเป็นวงกลมก่อนนะ แต่อันนี้สำหรับคุณนายคุณนายก็จะตัดเลยนะคะ ตัดเลย ตัดแล้วนะคะ เนี่ยตัดเป็นวงกลม พยายามให้กลมนะคะ ถ้า ถ้าเพื่อนๆเอาวงเวียนมาวาดมันก็ จะง่าย อ่ะได้แล้ว เนี่ยได้แล้วหนึ่งนะคะ แล้วก็เหลืออีก เหลืออีกตรงนี้นะคะ เราไม่ต้องทิ้ง เราจะตัดได้อีก นี่เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกเล็กนะคะ ที่เหลือตราบใดที่เรายังตัดเป็นวงกลมได้ มันก็จะใช้ได้นะคะ อย่าลืม เนี่ย เนี่ยมันเป็นวงกลมได้ มันก็ใช้ได้ ทีนี้เหลืออีกเนาะ เราก็จะเปิด เปิด อ่า ตัดได้อีกใช่ไหมอ่า ตัดได้อีก ก็ตัดเลย อืมเห็นไหม เราก็จะได้วงกลมหนึ่งสองสาม สี่ห้าอ่าห้าวงเราก็จะได้ห้าดอกนะคะนี้เรามาตัดตรงนี้สองวงใช่ไหมแล้วก็มันเท่ากันด้วย เราก็ นะคะ ไม่ต้องตัดทีละใบ เราเอาทีเดียวเลยเนาะ ตัดเป็นก้นหอยนะคะ ถ้าใครไม่ถนัดเอาดินสอมาวาดก่อนนะ อย่าตัดเลยเดี๋ยวมันจะไม่ได้ ตรงเนาะ อืมเห็นไหมมันก็จะได้แบบนี้ เนี่ยมันจะได้แบบนี้เนาะสังเกตไหมตรงนี้มันจะมีแบบเหลือๆนิดนึงเนาะ เราก็จะแต่งแต่งให้มัน โค้งเห็นไหมไม่มีละ ง่ายมากนะคะเราใช้วิธีม้วนอย่างเดียวเนี่ย ตรงนี้ถ้าใครบอกว่ามันน่าเกลียดแต่งก็ได้ค่ะ แต่คุณอาจะไม่แต่งเนาะคือจะม้วนไปเลย เนี่ย ก็ ม้วน ก็ม้วนปกติเลยค่ะ ตอนที่คุณอาทำคุณอาจะให้ลูกเป็นคนม้วนนะคะแล้วก็คุณอามีหน้าที่ทากาว กระดาษแข็งมันก็จะม้วนยากหน่อย แต่ถ้ากระดาษกระดาษอ่อนกระดาษนิ่มมันก็จะเป็นกลีบไม่สวย เนี่ยม้วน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  นะคะเนี่ยม้วนม้วนเนี่ยมันก็จะได้แบบนี้ เราจะม้วนให้เสร็จก่อนแล้วค่อยทากาวเนาะจะได้ทีเดียวเลย เนี่ยม้วนม้วน เอาแบบนะคะ เนี่ยสังเกตไหมนี่ เราก็จะทากาวเราก็จะขี้มันนิดนึงเนาะให้มันให้มันบานๆนิดนึงนะคะ เนี่ยก็ประมาณนี้ แล้วก็ทากาวทากาวตรงไหนเอ่ยเนี่ยก็ทากาวเนี่ย ทาที่ก้นหอยอะ่ะ ทาเป็นวงกลมเลยค่ะ เนี่ยไปแล้วก็ ทาเป็นวงกลม เสร็จแล้ว ก็หยิบดอกมา ให้มันอยู่ตรงกลางนะคะจะง่ายอะไรขนาดนี้ นะคะ ได้แล้วสองดอก เห็นไหมคะง่ายไหมได้แล้วนะคะ หนึ่ง สองแป๊บเดียวนะคะ ลองไปทำดูนะคะใครสงสัยตรงไหนก็ ทักนะคะพิมพ์ข้อความมาได้แล้วก็ชวนลูกๆไปทำถ้าโรงเรียนเปิดปกติแล้วก็ชวนนักเรียนมาทำเราเป็นคนตัดอาจจะให้ให้เด็กโตๆก็ตัดเองได้เลยเพราะว่ามันมันแค่ตัดเป็นวงกลมแล้วก็ตัดเป็นก้นหอยแล้วก็ม้วนติดกาวแค่นั้นเองเราก็จะได้ดอกไม้สวยๆแล้วก็ง่ายที่สุดในสามโลกเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณอาทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะไปทำดูนะคะ ที เดี๋ยวเรามาทำเป็นกรอบรูป สวยๆนะติดในห้อง